พอพูดถึงวัยที่มีความหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน และไม่สบายเนื้อสบายตัว เราอาจนึกถึงวัยรุ่น วัยที่ฮอร์โมนพุ่งพล่าน แต่ความจริงแล้ว อาการเหล่านี้อาจกลับมาเกิดขึ้นกับคนเราได้อีกครั้ง เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยทอง หรือวัยฮอร์โมนหมด อาการวัยทองเกิดในทั้งผู้ชายและผู้หญิง และมีผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยผู้หญิงวัยทองมักมีความวิตกกังวล ความกลัว อารมณ์ฉุนเฉียว และหวาดระแวง บางคนอาจมีอาการร้อนวูบวาบตามร่างกาย เหงื่อออกตามมือและเท้า โดยเฉพาะเวลากลางคืน อ่อนเพลียง่าย ใจสั่น นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร เต้านมหย่อนคล้อย ผิวหนังแห้ง ความจำลดลง โดยเฉพาะความจำระยะสั้น ในบางคนอาจเกิดภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ ส่วนอาการวัยทองในผู้ชายอาจไม่ชัดเจนและรุนแรงเหมือนกับผู้หญิง อาการที่พบได้ เช่น เหงื่อออกมาก นอนไม่หลับ อ้วนลงพุง ซึมเศร้า ความสนใจทางเพศลดลง แต่ความกังวลหลักๆของผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยทอง นั่นก็คือ สภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพ และมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจ รวมถึงความมั่นใจในตัวเอง และสัมพันธภาพกับคู่แต่งงานในครอบครัวลดลง
คำว่าวัยทองเชื่อว่าหลายๆคนเป็นคำที่แสลงหูแล้วก็บาดใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าคำว่าวัยทองนี้เองในปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์ใช้ในการกล่าวถึงสุภาพสตรีที่เข้าสู่วัยที่หมดประจำเดือน หรือวัยที่ไม่สามารถจะเจริญพันธุ์ได้แล้วนั่นเอง ปัญหาของวัยทองมักจะเกิดจากการลดลงของฮอร์โมนเพศครับ ซึ่งฮอร์โมนเพศเนี่ยปกติแล้วจะสร้างจากรังไข่ และเริ่มผลิตได้ตั้งแต่ตอนช่วงเราเข้าสู่วัยรุ่น อายุเฉลี่ยประมาณ สิบ ปีถึง สิบสอง ปีเป็นจุดเริ่มต้นนะครับทำให้ผู้หญิงเริ่มมีเต้านม มีรอบเดือน เรียกว่าการเข้าสู่วัยสาว แล้วในที่สุดก็สามารถพร้อมที่จะเจริญพันธุ์แล้วก็ตั้งครรภ์ได้ แล้วก็พร้อมที่จะมีบุตรได้ครับ เพียงแต่ว่าในวัยเจริญพันธุ์นี้เองเนี่ยหรือไข่ที่เกิดขึ้นที่จะมีการสุกแล้วก็เกิดรอบเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆลดลง พร้อมๆกับการลดลงของเลเวลหรือระดับของฮอร์โมนเพศทำให้ฮอร์โมนเพศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน แม้กระทั่งเทสโทสเตอโรน ก็จะค่อยลดลง ลดลง ลดลง จนในที่สุดก็ไม่สามารถมีเพียงพอที่จะดูแลสภาพของความเป็นสาวได้ ลักษณะของเต้านมที่เคยเต่งตึงก็เริ่มหย่อนคล้อยลง ประจำเดือนหรือรอบเดือนที่เคยมาทุกรอบเดือนพร้อมอิทธิพลของฮอร์โมนก็จะเริ่มลดลงแล้วก็หายไป ในขณะเดียวกันครับ ฮอร์โมนเพศยังไม่ได้มีผลแค่นี้ เพราะว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับความยืดหยุ่นตัวของผิวหนัง ดังนั้นผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยหมดรอบเดือนหรือวัยหมดประจำเดือนนะครับ ก็จะเริ่มมีสัญญาณของความเสื่อมของผิว เริ่มมีริ้วรอย เริ่มมีฝ้า เริ่มมีกระเพิ่มขึ้น บางคนเองครับก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนหรือกระดูกบางลง เพราะว่าฮอร์โมนเพศยังเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของมวลกระดูกอีกด้วย ในขณะเดียวกันพบว่าอิทธิพลของฮอร์โมนเพศเนี่ยยังสามารถควบคุมสารสื่อประสาท ควบคุมการนอนหลับ อิทธิพลด้านความจำของสมองด้วยนะครับ ดังนั้นผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือเข้าสู่วัยทองไปแล้วเนี่ยหลายคนก็จะเกิดปัญหานอนหลับไม่ดีนะครับ มีอาการวูบวาบร้อนๆหนาวๆ ความจำบกพร่องลงได้ด้วย จะเห็นว่าปัญหาของวัยทองไม่ใช่แค่ดูเหี่ยวหรือดูแก่ หรือแค่เมนหมดนะครับ แต่ยังรวมไปถึงความจำที่แย่ลง ยังรวมไปถึงสมรรถภาพของร่างกายที่อ่อนแอลง กล้ามเนื้อที่บกพร่องลง ทำให้การเผาผลาญต่างๆเสียไป เมื่อเจาะเลือดหลายๆคนก็พบว่าระดับไขมันในเลือดหรือคอเลสเตอรอลก็เพิ่มสูงขึ้นครับ ดังนั้นการรักษาโดยวิธีการหนึ่งของการแพทย์ชะลอวัย หรือการทาง anti-aging medicine เนี่ยเราจะมีการใช้ฮอร์โมนทดแทนเข้ามาครับ เพื่อ maintain หรือสนับสนุนโครงสร้างระบบเผาผลาญของร่างกายต่างๆ ตั้งแต่สภาพผิว กล้ามเนื้อ กระดูก การทำงานของสมดุลไขมัน และการทำงานของสมองและสารสื่อประสาท ให้ยังเหมือนสมัยที่เรายังมีประจำเดือนอยู่ เหมือนสมัยที่เรายังเป็นสาวกันอยู่นั่นเองครับ การใช้ฮอร์โมนเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า มันมีกี่แบบ มันมีกี่วิธี อยากใช้คำนี้นะครับ ในแง่ของการใช้ฮอร์โมนทดแทนเลียนแบบธรรมชาติ หรือที่ในเชิงเวชศาสตร์ชะลอวัยใช้อยู่เนี่ย เป็นฮอร์โมนที่สกัดจากธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ หรือฮอร์โมนที่เป็นพวกกลุ่มเคมีครับ ดังนั้นโครงสร้างของฮอร์โมนและการออกฤทธิ์จะเสมือนรังไข่ของท่านนะครับ ผลิตฮอร์โมนด้วยตัวท่านเองเลย โดยคุณหมอที่รับให้การคำปรึกษาให้การรักษาเนี่ยจะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งตรวจเลือดอย่างใกล้ชิด เพื่อปรับสมดุล แล้วก็ปรับระดับของการใช้ฮอร์โมนให้เหมาะสมกับเราในช่วงเวลาและช่วงของวัยด้วยครับ ดังนั้นสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่กำลังเข้าสู่วัยทอง หรือกำลังประสบปัญหาอาการปั่นป่วนต่างๆ จากภาวะวัยทองครับ การใช้ฮอร์โมนทดแทนเลียนแบบธรรมชาติ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Bioidentical Hormone Replacement Therapy ถือเป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยครับ ที่อย่างน้อยช่วยให้เราเองนะครับมีสุขภาพที่กลับมาแข็งแรง สมบูรณ์และดูอ่อนเยาว์เหมือนสมัยก่อนด้วยครับ